ฟอร์ด Ranger ตอนเดียววันนี้มีเข้ามาแล้วค่ะ เป็นตัว All New รุ่นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ราคาร้องเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ได้ชุดคอกแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มไม่มีเก็บเพิ่มกับลูกค้าจัดฟรีดาวน์ผ่อนเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ คันนี้ก็ตัวด้านหน้าเขานะคะ เป็นหน้าเดิมเลยนะคะ เป็นหน้าปี ยี่สิบ แท้นะคะ ไม่ได้แปลงหน้าแต่อย่างใดนะคะ เป็นสีบรอนซ์เป็นไฟหน้าเดิมนะคะ กระจังหน้าเป็นตัวซิลิโคนสีดำนะคะ ปั๊มตัวเรนเจอร์มีให้ครบเรียบร้อยนะคะ โลโก้ฟอร์ดอยู่ครบนะคะ ก็มาดูในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดด้วยอ่ะเดี๋ยวดูภายใน ภายในจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ พวงมาลัย power multi function นะคะ เลขไมล์ หกหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร เกียร์ หก สปีด วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ โซนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นราวจับนะคะ ต่อมาจากตัวคอก ล้อหลังก็เป็นล้อเดิมนะคะ เป็นเพลาเดิมนะคะ ไม่ใช่เพลา ไม่ได้เสริมเพลาเสริมแหนบนะคะ เป็นรถเดิมๆเลย มีกันชนท้ายมาให้ครบนะคะ ดูกันที่ liner และกระบะต่อสำหรับกระบะด้านหลังนะคะ มีเหล็กตัวล็อกตัวนี้กับตัวคอกให้นะคะ แล้วก็มีเหล็กตรงนี้ที่ตีขึ้นมาจากตัวฝากระโปรงอ่ะดูด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ เห็นลูกค้าชอบดูกัน ตรงนี้ไม่ได้ดามกระบะนะคะ เป็นกระบะเดิมนะคะ สวยๆเลยคันนี้ liner เปลี่ยนให้แล้วใหม่ครบเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวคอกลงเล่มให้ครบนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมลูกค้าไม่ต้องไปดำเนินเรื่องเองนะคะ ไฟท้ายก็ไฟท้ายเดิมนะคะ มีรับประกันหลังการขาย แล้วก็รับประกันว่ารถไม่มีอุบัติเหตุมา ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะ มาต่อกันที่ตัวเครื่องนะคะ เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี เป็นรถเครื่องเดิมไม่มี remap ตัดแต่งหรือว่าใส่ท่อนะคะ ก็เดิมทั้งคันนะคะ มีโช้คตรงค้ำให้นะคะ เวลาเปิดขึ้นเปิดลงก็ไม่ต้องยากยกตัวฝากระโปรงหนักนะคะ เป็นของเหลวให้แบตเตอรี่เช็คให้ครบเรียบร้อยนะคะ รับประกันหลังการขายหนึ่งเดือนหรือ ห้าพัน โล แล้วก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจมอกก็อยู่ครบรับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุ แล้วก็มีมีรับประกันหลังการขายให้ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยให้อีกหนึ่งปีสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Single Cab ตอนเดียวนะคะ เป็น Ford Ranger All New สองจุดสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้รวมคอกแล้วครบเรียบร้อยนะคะ ราคาเงินสด ส่วนราคาเงินผ่อน ห้าพันสี่ร้อย บาท ฟรีดาวน์ แปดสิบสี่ งวด สนใจโทรหาการ์ดได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ